สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบอีกแล้วกับผมนะครับ ที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์นะครับ ผมคืออุ้ยนะครับ สุปกรณ์ลายสันเทียนั่นเองนะครับ วันนี้ผมพาพี่ๆนะครับ มาดูเจ้ารถคันนี้ครับ Ford Ranger นะครับ XLT ตัว สองจุดสอง เกียร์ธรรมดานะครับผม ตัวนี้เขาเป็นเกียร์ธรรมดานะครับขุมกำลังที่ให้มานะครับ คันนี้คือเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ คันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้าง มีออปชั่นอะไรที่ติดมาให้จากโรงงานบ้าง มาดูกันเลยครับผม ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แบบเปิดปิดอัตโนมัติ กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟส่องสว่างกระบะท้าย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ หน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงแบบบนพวงมาลัยครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี สัญญาณเตือนระยะจอดด้านหลังนะครับ และระบบกุญแจนิรภัย Immobilizer นะครับสำหรับราคาค่าตัวของเจ้ารถคันนี้นะครับ เราตั้งไว้ที่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทเท่านั้น แต่ราคานั้นเราไม่ขายแล้วนะครับ เพราะเรามีส่วนลดให้ถึงหลักแสนเลยทีเดียว พี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหากระบะมือสองอยู่ หรือพี่ๆท่านไหนที่กำลังที่จะมองหารถกระบะดีๆสักคันเพื่อเอาไว้ขนของบรรทุกของนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลย เพราะว่าคันนี้มีส่วนลดหลักแสนนั่นเท่ากับว่าพี่จะไม่ต้องไปซื้อรถมือสองในราคาเดียวกับรถคันนี้เลยนะครับ ราคาใกล้เคียงกันมาก เพราะฉะนั้นมาเอามือหนึ่งคันนี้ดีกว่าครับพี่ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ กับที่ปรึกษาการขายอุ้ย ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด แปด ครับ รีบโทรมาครับ ผมยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ